สวัสดีครับผม วันนี้วันหยุดมารีวิวเครื่อง แล้วก็ตอบคำถามเช่นเคยที่ถามเข้ามา ถ้าเป็นเครื่องลักษณะเป็นเครื่องแท่นใหญ่ๆ แบบนี้ครับ ถ้าขนาด 16 นิ้วเนี่ยครับ ใช้กับไฟบ้านได้ครับ ใช้กับไฟบ้านได้ มอเตอร์อยู่ที่ 3 แรง 3 แรง 12 นิ้วก็ 3 แรง 16 นิ้วก็ 3 แรง แล้วมันจะได้อะไรประมาณนี้ คือจะมีคำถามเข้ามา บางคนก็ 5 แรงอะไรก็แล้วแต่ แต่นี่ผมคำนวณจากสูตรที่ผมเรียนนะครับ ผมว่า 3 แรงนี่เหมาะกับไฟบ้าน แต่ตอนนี้ผมมาทดรอบมาใหม่ ทดรอบเครื่องจะเสียไหม เครื่องจะพังไหม มันไม่เหมือนเดิมไหมอะไรประมาณนี้ คือไฟบ้านเนี่ย การออกตัวเนี่ยต้องออกตัวให้เบาลง แล้วค่อยสปีดขึ้นมา คือมอเตอร์ไฟบ้านเป็นมอเตอร์สองสเต็ปนะครับ คือสเต็ปแรกนี่คือเขาเรียกว่าสตาร์ท สตาร์ทให้ออกตัวเร็วกระชากนะ เพื่อที่ไม่ คือระบบขดลวดมันมีสองขด ขดสตาร์ทกับขดรัน ขดวิ่งเนี่ย ออกตัวปกติเนี่ยเขาเรียกวิ่ง ขดสตาร์ทกับขดวิ่งเนี่ยครับ ชุดเริ่มต้นกับชุดทำงานเงี้ยครับ แต่พูดให้เข้าใจนะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ คือมันจะออกตัวมาปุ๊บ ถ้าเราไม่ถดไม่อะไร มันจะหนัก มันจะดึงไฟสูง ซึ่งมอเตอร์ 3 แรงนะครับ มอเตอร์ 3 แรงนี่ผม มันกินไฟเต็มกำลังนะ ถ้าเป็นของมิตซู มันจะมี 20 แอมป์ 20 แอมป์กับ 15 แอมป์ 3 แรงรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อย่างเงี้ยครับ แต่รุ่นนี้ถ้าเราทดรอบแล้วใช้ได้หมด รุ่นเก่ารุ่นใหม่ใช้ได้หมด จากที่ประสบการณ์ที่ผมทำเข้ามาหลายๆ คลิปก่อน ถ้า FC ที่ติดตามน่าจะเห็น คือผมก่อนที่จะทำ หลังทำ เราก็จับแอมป์จับอะไรให้ดูเทียบกัน คือถ้าเราไม่ทำเนี่ย รันปกติอยู่ที่ ตัวเลขเก่าจำไม่ได้ อยู่ที่ 10 แอมป์ ถ้ารันปกตินะ อยู่ที่ 10 แอมป์ ถ้าเราทำเสร็จแล้วรันปกติอยู่ที่ 8 แอมป์ 8 แอมป์บวก 10 แอมป์บวก อยู่ที่ประมาณนี้ แต่เฉลี่ยแล้วมันต่างกันอยู่ที่ 2 แอมป์ แต่ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีความรู้จริงๆ อ่ะ อาจจะมีคำถามเข้ามาในช่วงนั้น ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไร ผมว่าบางทีมันไม่จำเป็น ก็ไม่ได้ตอบ เพราะว่าคนที่ถามบางทีถามแบบไร้สาระ ถามไปงั้นแหละ คือไม่ได้เป็นการเป็นงาน เราก็ไม่ได้ตอบ 1 แอมป์ 2 แอมป์มันจะมีผล ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 1 แอมป์ถึง 2 แอมป์เนี่ย ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณนะ 30% บวก 30 ถึง 35% เลย ซึ่ง 1% เนี่ย ถ้าเราคำนวณเป็นเงินนะครับ ถ้าเราคำนวณเป็นเงิน ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราใช้ไฟหมด 100 บาท แต่นี่เราถอดมาแล้วทำงานเหมือนกันหมด มันจะลดค่าไฟมาประมาณ 80 บาท มันเหลือ มันต่างกัน 20 บาท ทีนี้กำลังในการดึงไฟมันเบาตอนที่สตาร์ทออกตัวนะครับ อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้เปิดข้างในให้ดูนะ เราทำอะไรไปบ้างเงี้ยครับ แต่ว่าบอกได้แค่ว่ามันใช้กับไฟบ้านนี้เหมาะมากที่สุดสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเราทำมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมาถอดให้ดูว่าหน้าตาเครื่องประมาณนี้ประมาณนี้ เครื่องเฟืองใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ใช่เฟืองเก่า ของใหม่นะครับ คือเครื่องในกระปุกนี้ไม่ได้ถอด ขี้เกียจถอด กระปุกนี้ใหม่หมด เปลี่ยนลูกปืนใหม่หมด แล้วก็เฟืองใหม่หมด <laughs> แต่ทีนี้ราคามันจะแรง มันเหมาะกับคนที่มีเงินนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีเงิน แต่ทีนี้ถ้าเรางบน้อยต้องไปหาเครื่องตามสภาพที่เขาขายกัน 50,000 40,000 อะไรประมาณนี้ แต่คุณภาพมันก็แตกต่างกัน แต่ถ้าหาคุณภาพเหมือนที่ผมรีวิว คุณก็ต้องยอมจ่ายแพงหน่อย แต่ว่างบมีไม่เยอะ อยากได้เครื่องดีมันไม่มีหรอก นอนฝันเนี่ย มันไม่มีในโลกนี้ คือไม่ได้ว่าคุณไม่มีตังค์นะ คือมันไม่มี เลิกคิดเถอะ ของดีราคาถูกมันไม่มีในโลกนี้ ที่เรามาเปิดรีวิวเนี่ย เทียบราคาให้ดู เฟืองเราทำอะไรไปบ้างเนี้ย เฟืองใหม่ เครื่องอะไรประมาณเนี้ย แค่ตลับลูกปืนเนี่ยครับ ลูกปืนคู่หนึ่งเราใช้ตลับละ 1,200 สองตลับ 2,400 บวกแวต 7% หรือไปหาร้านที่ไม่มีแวตก็เสียประมาณนั้น ประมาณ 2,400 เราไม่ได้ใช้ตลับละ 300 นะครับ ทีนี้มันเพราะอะไรทำไมต้องใช้ของแพง เราคำนวณดูแล้วถอดมาซ่อมลำบาก ถอดมาซ่อมลำบากนานๆที พอเราบอกว่าถอดมาซ่อมลำบากก็มีคำถามอีก เราจะหาช่างที่ไหน ผมมีคำถามนี้เข้ามาในสมองหลายๆคนคิดแบบนี้ แล้วผมไปหาช่างที่ไหน ถ้าช่างไม่อยู่แล้ว มันถอดซ่อมได้หมดนี่แหละ แต่ว่ากว่าจะถอดทีนึงรื้อเครื่องมาเละเทะช้ำหมดเลย ถ้าเจอช่างที่ถอดเป็นไม่เท่าไหร่ แต่เจอช่างที่ถอดไม่เป็นเนี่ยครับ เครื่องจะช้ำเละเทะไปหมดเลย เหมือนคนแถวไม่เอ่ยแล้วกัน โทรมาเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยครับ ทำเองไปเรื่อยๆ เครื่องเอียงมั่งอะไรมั่งช้ำ แล้วก็หมุนแท่นเนี่ย อันนี้เสาเดียวหมุนหมุนจนแท่นขาดเลย สกรูแท่นขาดหมุน เพราะว่า ช่างคนก่อนเขาไปเชื่อม คือเนี่ยการที่จะเลือกช่างนะครับ ช่างเชื่อม คือช่างซ่อมเครื่องเขาถนัดเรื่องเชื่อม <laughs> ก็เรียกช่างเชื่อมนะครับ คือเขาเชื่อมในติดตัวเครื่องเลยเหล็กบางชนิดนะครับเหล็กบางชนิดเชื่อมไม่ได้ เชื่อมแล้วเหล็กมันขาดเลย <laughs> มันแข็งมันดึงในนี้เหมือนเหล็กเผาขาวเผาแดงอย่างเงี้ยครับ หรือเหล็ก SC 4,500 5,500อะไรประมาณเนี้ย บางชนิดเชื่อมไม่ได้เชื่อมแล้วแตกทีนี้ตอนที่เขาเชื่อมเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่พอเขาใช้งานหมุนไปหมุนมาสักพักหนึ่งเพลามันก็ขาด เพลามันก็ขาดทีนี้มันคือ ก็บอกว่าเครื่องมันหนักอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลยขาดมันไม่ได้ขาดครับเพราะว่าการ อันนี้รายละเอียดสำหรับคนที่รู้ก็รู้ไปไม่ได้อธิบายนะว่าเหล็กแบบไหนเชื่อมแบบไหนมันดึงแบบไหนต้องคืนไฟแบบไหนอันนี้เอาไว้คลิปอื่นแล้วกันอันนี้ก็มารีวิวให้ดูว่าเนี่ยเราถดเราเปลี่ยน เจียหน้าท็อปมาใหม่ทั้งหมดไหลศูนย์ใหม่ใส่ใหม่อะไรประมาณเนี้ยมารีวิวให้ดู ข้อประมาณนี้ คือ หลายๆคนอาจจะใช้20นิ้ว24นิ้วไฟบ้านอันนั้นมันเจ้าอื่นแต่สูตรของผมผมทำได้แค่นี้ คือของเขาเนี่ยแบบเปิดทีนึง มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันใช้ได้แต่ว่ามันไม่ได้มาตรฐานมอเตอร์5แรง มอเตอร์7แรงเครื่องใช้20นิ้ว24นิ้ว อะไรประมาณนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ ตะบีตะบันน่ะมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยคือผมเคยยกสูตรคำนวณนะมอเตอร์3แรง15แอมป์ เวลาสตาร์ทออกตัว มันกินกระแสประมาณ4เท่า15คูณ4ก็เป็นประมาณ60แอมป์นะครับ แต่นี้ไฟบ้านเนี่ยครับไฟบ้านมันอยู่ที่ ไฟเต็มนะไฟเต็มที่รัฐบาลให้อนุมัติมาไม่นี้ให้ใช้ไฟบ้านนะอยู่ที่32แอมป์หรือ30แอมป์เนี่ยแต่สมัยก่อนแค่15แอมป์5แอมป์วงเล็บ15อย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันใช้งานไม่ได้เลยถ้าเป็นไฟสมัยก่อนนะ แต่ทีนี้เขาให้มาถึง30แอมป์30แอมป์ซึ่ง มันดึงกระแสภายใน6วิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ60กว่าแอมป์60บวกด้วยซ้ำไป ทีนี้ไฟเรา30แอมป์มันพอดีเลย30แอมป์มอเตอร์ดึงกระแสถึง60กว่านะ60กว่าแอมป์ภายใน6วิ บางคนก็ทำถึง5แรง5แรงมันก็ปาไปประมาณ80แอมป์7แรงก็ปาไป140แอมป์ ทีนี้มันไม่ได้ กำลังมอเตอร์มันสูงออกตัวมันดึงไฟไฟมันไม่พอ ทีนี้ประสิทธิภาพของมอเตอร์อะไรเงี้ยไฟมาไม่เต็มเนี่ยครับ มอเตอร์ใหญ่ มันกินไฟเยอะ ไฟมาไม่เต็ม ใช้ไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็มันเกินสเปคไฟ มอเตอร์ 5 แรงมันเกินสเปคไฟ 30 แอมป์แล้วครับ ไฟบ้านนะ 7 แรงยิ่งหนักกว่าเดิมอีก แต่นี้มันลงตัวที่ไดมาตรฐาน มันลงตัวที่ 3 แรงครับ 3 แรงนี่ใช้เครื่อง 16 นิ้วตัวนี้ได้ สำหรับไฟบ้านนะครับ แต่ไฟโรงงานก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้กินกระแสเยอะ ค่าไฟมันจะถูกลงกว่า อันนี้มาอธิบายประมาณนี้ ก็แนะนำว่าไฟบ้านสำหรับเครื่องที่ผมทำอ่ะ 16 นิ้ว ถ้าเป็นแท่นหนักๆ แบบนี้ ที่ได้มาตรฐานแบบนี้ ใช้ได้ เพราะว่าเรามีการปรับปรุงนิดหน่อยระบบ ใช้งานรอบอะไรปกติ ขี่เลื่อยพุ่งแรงเหมือนเดิม แต่เราก็ไปเสริมทดจุดๆ ตรงมอเตอร์ให้มันเดินเบา ไม่ให้ดึงไฟสูง ให้มันแมทช์กับกำลังมอเตอร์กับไฟครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ